อันนี้ซ้อมครับ ซ้อมวิศวกรพ่นข้าว <laughs> ลูกชาวนาก็ต้องทำนาครับผม เปิดข้าวอีกหน่อยเปิดข้าวอีกหน่อย เปิดข้าวอีกหน่อย เออเออนี่ละ ให้มันชนคันนา ถึงคันนาไม่ขยับไปหน่อย ขยับมาทางขวาหน่อย อันนี้ซ้อมซ้อม ก็ซ้อมหนึ่งทางครับวันนี้ ผู้ช่วยผู้ช่วย ซ้อมไปช่วยเฮ็ดหน้าปีนะอืม ก็ช่วยงานได้นั่นนู่นนี่ครับ ทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆช่วยกันทำ แบ่งเบาภาระเนาะ สารวัตรพี่น้องเนาะ พ้นแล้วละครับพี่น้อง วันนี้กับ วันนี้กับ เป็นการ ปั่นกบครับ ฟ้ามืดมาแล้ว เลงก่อน จวดจวด ปั่นกบกับกำลังพอดีแต่ว่าฝนกำลังสิตกกันละ ดินกำลังซุ่มกำลังสิงามอยู่ดี เลงนะครับผมประมาณชั่วโมงหนึ่งสิแล้วป่ะ เดี๋ยวเราพี่น้องให้หนึ่ง หาอะไร เดี๋ยวไปให้นะต่อเดี๋ยวซ่อนขั้นแล้วก็ไปเลยครับผมคุณ อ่า ซ่อนขั้นครับซ่อนขั้นแล้วก็ไปเลยครับฝนฝ่ามาแล้ว แหล่มาแล้ว โอเคนะฮะนี่ให้ใช้เวลาสี่สิบนาที เดี๋ยวเราช้อนคันเก็บคันนากันแล้วก็ไปเลยครับเรียบร้อยแล้วให้หนึ่งห้าอะไรครับผม จวดจวด ลงมาให้ไหมอะไรพี่น้อง ส่งเห็นแดดดีใจแน่จังหน่อย ที่ท่านอยู่แดดออกมาพูดเป็นแกล้งๆ บ้านมือตื้อๆเออก็เลยมีเวลา ถ่ายจังหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปเช็คหูสร้างกันมันมักหลุยเช็คหูสร้างก่อน หูสร้างมันมักค้อนครับต้องเช็คตลอดอืมค้อนนี่ขันเขา มันฟาดตรงเลงตรงเลงตรงเลง หลวมจะขาด เครื่องปั่นของเรา เพื่อนยากของเรานี่ครับ มักค้อนขันเขา ขันก็ไม่ได้อย่างไรท่านดูเอามือขันซื่อๆละล่าง ต้องเฮ็ดให้มันขันง่ายๆอันนี้ก็ห้าไร่ครับ มาจับเวลากันว่าสิเป็นจะใช้เวลาหลายปานใด เอาลองมาลุยกัน ทีแล้วแล้วพี่น้อง โอ้ดีใจแล้วดีใจแล้วแล้ว เหลือหน่อยเดียวเหลือหน่อยเดียว จะไหนก็ทันทันแน่นอน ไปลุยเลย ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับ เป็นเวลาบ่ายสองโมง ใช้เวลา ห้า เที่ยง ห้าโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองสามชั่วโมงครับสิบไร่ปั่นกบ จบแล้วแปลงนี้ครับ บรรยากาศโดยรอบ กะรอ รอยังรอเกิดแล้วกะใส่ปุ๋ย แล้วก็ขายครับผม